สำหรับคลิปนี้นะครับอย่างที่เห็นตามปกคลิปกันไปเนาะก็คือเราจะมาเตรียมตัวสำหรับการเลี้ยงสัตว์นะอ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นนะครับผมเนี่ยได้ทำการเล่นหลังใหม่มาดนหนึงก็คือได้ทำการสร้างฟาร์มไม้สปูตแบบแค่นิดเดียวนะครับชั่วคราวมีแค่2ต้นนะฮะตรงนี้ก็เออแค่นั้นแหละอ่ะก็คือเราเนี่ยจะมาทำการเตรียมตัวนะครับสำหรับการเลี้ยงสัตว์นะ เพื่อเป็นการอัพเกรดอาหารของเราเราก็ต้องใช้สิ่งของต่างๆที่สัตว์ดรอปด้วยแต่ก่อนที่เราจะไปเลี้ยงสัตว์ได้เนี่ยแน่นอนนะครับว่าเราจะต้องมีที่อยู่ให้กับพวกมันแล้วก็อาหารด้วยนะซึ่งใน EP นี้เนี่ยผมก็จะมาทําการเตรียมตัวเรื่องของอาหารนะรือก็คือพวกฟาร์มต่างๆนะครับข้าวแครอทหรือว่ามันฝรั่งนั่นเองเอาไว้ง่ายก็คือเราจะมาทําฟาร์มกันนั่นแหละ ห,หลังจากอีพีที่แล้วที่ผมเนี่ยได้ทําการสร้างเกาะนี้ขึ้นมานเดี๋ยวเราก็จะมาทําฟาร์มเพื่อเป็นการเกรดอาหารแล้วก็เตรียมตัวสำหรับการเลี้ยงสัตว์ละกันเนาะก่อนอื่นเลยผมขอทําขวานเพิ่มก่อนนะครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องแน,แน่ต้องถางพื้นที่เยอะพอสมควรเลยนะเพราะว่าบริเวณรอบบ้านเราเนี่ยเป็นปา่าหมดเลยแต่ผมเนี่ยก็ยังไม่ได้คิดนะว่าเราจะสร้างตรงไหนกันดีนะครับอาจจะเป็นตรงนี้หรือเปล่านะเพราะว่ามันก็เป็นฟาร์มเก่าของเราอยู่แล้วนะไม่งั้นเนี่ยมันก็อาจจะต้องเป็นบริเวณตรงนี้นะครับ แต่เอาจริงๆไหมตรงนี้เรนสเกียบค่อนข้างสวยเลยนะครับแบบว่าตรงนี้เป็นแม่น้ำนะแล้วก็เป็นเนินขึ้นมาซึ่งถ้าทำฟาร์มมันจะคุ้มหรือเปล่าาะว่าถ้าทำเป็นสิ่งก่อสร้างมันน่าจะสวยงามกว่านะฮะมันเป็นป่าที่แบบว่ามองเราไปเห็นเกาะอย่างนี้พอดีนะครับเาจะลองไปดูฝั่งนู้นก่อนลองไปดูฝั่งนู้นก่อนโอ้แต่ถ้าฝั่งนี้เนี่ยค่อนข้างที่ต้องเคลียร์พื้นที่หนักพอสมควรเลยนะครับมันแบบว่ามันมันเรียบเนียนดีนะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรที่ราบที่ราบลุ่มนะครับไม่ได้เป็นเนินขนาดนั้น ซึ่งก็อน่าจ,จะเป็นภาคกลางของประเทศไทยอาจจะเป็นปทุมธานีนะครับประมาณตรงนี้อาจจะเป็นปทุมธานีถ้าแบบเปรียบจากชีวิตจริงงั้นผมว่านะเราก็น่าจะสร้างเป็นตรงนี้แหละมั้งนะเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะสร้างตรงไหนแล้วนะครับตรงนั้นก็ยากอีกนะป่าดักฟอเรสโหแล้วก็กางคืนไวเหลือเกินผมไม่รู้นะว่าระดับความยากของเกมเนี่ยมันส่งผลต่อแบบความวอยของเวลาหรือเปล่าแต่ว่ารู้สึกว่าเล่นฮาร์ดคอร์ทีไรเนี่ยมันมันต้องที่จะมืดไวนะครับอันน้นเราก็เผาเผาไมา้แล้วกันเอาเป็นเอาเป็น ทำให้กลายเป็นชาโคนะนั่นพวกเราจะต้องใช้ในการครัอทอดนะแล้วก็ปักบริเวณบ้านสักหน่อยตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมืดเลยนะับซึ่งผมก็ไม่มีอะไรนอกจากไม้แหละฐานก็ขี้เกียจไปขุดงั้นผมก็จะมาถางป่าบริเวณตรงนี้ให้หมดไปเลยนะครับนะนกแกว้วคงไม่ว่าอะไรหรอกใช่ไหมผมว่าประมาณนี้ก็น่าจะได้ไหมเนี่ยไม่ต้องใหญ่มากหรอกนะเดี๋ยวเราก็สามารถที่จะขยายเพิ่มได้ทุกเวลาอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นจำนวนเป็น ขนาดที่ผมคิดว่าน่าจะเพียงพอสำหรับตอนนี้นะครับโอเคในเมื่อตัดไม้เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะต้องมาทําการขุดดินต่อด้วยนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ได้เรียบอย่างที่ผมคิดไว้สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะต้องขุดภูเขาตรงนี้ออกให้มันเรียบที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะซึ่งเดี๋ยวผมก็จะทำการทําพร้อมกับปักท็อตด,ด้วยเลยแล้วก็ตอนนี้จะขําอีกแล้วนะครับคือแบบว่าขุดไม้มาทั้งวันจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ปักท็อตนะครับบริเวณที่เราได้ทาการถางพื้นที่ไปแล้วก็มาเริ่มเคลียร์ หลังจากที่เราขุดดินเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้นะซึ่งเอาตรงๆไหมคือแมงยังไม่เรียบเลยนะครับเพราะว่าถ้าเรามองจากล,ล่างเนี่ยมันก็ยังจะเป็นเป็นแบบภูเขาขึ้นมา,อย,านอย่างนี้อยู่เป็นเนินๆนะเนาะเดี๋ยวเราจะมาหาวิธีแก้ตรงนี้ก่อนซึ่งผมก็พอคิดไว้ละแต่ก่อนอื่นเลยปลูกพืชผักไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเวลาเราทำเนี่ยทำฟาร์มเนาะมันจะได้มีนะครับพวกมเมล็ดพืชพันธุ์ตรงนี้เลยไม่ต้องรออ่าแค่นี้พอนะครับเลือไม่มีแครอทอะแครอทมันยังไม่โตนะไม่เป็นไร โอเคซึ่งต่อไปเนี่ยเราจะมาหาวิธีการแก้ตัวนี้ก่อนนะก็มืดอ,อีกแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปนอนก่อนมันจะต้องเดินทางไกลอยู่พอสมควรเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะทําการเอาบล็อกนะครับเขาเรียกว่าอะไรมัดบริกแล้วกันนะมาวางตรงนี้ให้มันดูเหมือนว่าเป็นแบบว่าเป็น,ปน,ปนทางเสือมระดับขึ้นมานะโอเคซึ่งเราจะต้องไปทําการขุดที่ป่าแมนกบซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเรานะครับอ่าอาหารหาพออาหารเพิ่มก่อนอาหารจะหมดแล้วนะครับนี่แหละคือความจําเป็นของฟาร์มเนาะเราจะต้องมีอาหารในการกินซึ่ง ตอนนี้เหลือน้อยมากคลิปนี้นากผู้ชมลองมาทายไหมว่าผมเนี่ยพูดคาว่าซึ่งไปกี่คำนะรู้สึกว่ารู้สึกว่าช่วงนี้พูดคําว่าซึ่งบ่อยมากนะครับติดปากติดปากเลยโอเคเรามาถึงป่าแมนโกบแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเข้าไปขุดลึกๆหน่อยละกันนะเพราะว่าถ้ามาขุดตรงตื้นๆเนี่ยมันจะมีความน่าเกลียดนะครับงั้นผมขุดตรงนี้แม่งเลยละกันนะน่าจะแบบว่าน่าจะโอเคอยู่ละสักห้าสแต็กพอไหมไม่รู้เหมือนกันนะว่าพอหรือเปล่าเอาห้าสแต็กก่อนละกัน ตอนนี้นะครับได้ได้ว่าขุดมันกันเกินไปนิดนึงจนพู้ทุกอันพังหมดแล้วล้วคือได้เกิน5้าสเต็กมาเยอะมากตั้งแต่เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันดีกว่าเนาะไปเริ่มสร้างกันโอเคซึ่งวิธีการทำผมเนี่ยก็จะนําดินเผานะครับเอา้าอุ๊ยชิบหายละเดี๋ยวนะมันมันทำยังไงนะอย่าบอกนะว่าโอ้นั่นไงจริงด้วยโอ้โหสวยละผมลืมไปไม่ต้องใช้ข้าวด้วยนี่ว่า ซึ่งถ้าผมเอาข้าวไปทําตอนนี้เลยเนี่ยคือเราจะไม่มีอาหารกินนะซึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องที่แย่มากๆงั้นเราก็คงจะต้องรอจนกว่าเราจะได้ข้าวมาจํานวนที่เยอะพอสมควรครับพอที่จะคราบไอพวกแพ็กหมัดได้นะแล้วก็มาทําทางเดินตรงนี้ผมก็เลยไม่มีทางเลือกอื่นนะครับนอกจากจะต้องทําฟาร์มไปอย่างเงี้ยแหละเนาะดังนั้นเดี๋ยวผมก็จะมาเริ่มทําในส่วนของทางเดินกันก่อนเลยนะเพื่อเป็นการแบ่งนะครับว่าตรงไหนควรสร้างอะไรนะเพราเป็นว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นทางขึ้นมาเนาะอ่าแล้วก็เดินมาปุ๊บ ปึ P biases. P biases. ๊บปุ๊บอย่างนี้เราก็เลี้ยวมาตรงนี้เลยแล้วกันนะแล้วก็สมมติมว่าตรงนี้นะครับเป็นทางเดินแล้วเราก็เลี้ยวมาปึ๊บปึ๊บอย่างนี้อ่าอย่างงี้แหละนี่ทางเลี้ยวก็จะมีความแบบว่าเลี้ยวนิดนึงนะครับตอนนี้มันอาจจะดูเละน,นะครับไม่ต้องห่วงนะครับในอนาคตก็ดูเละเหมือนเดิมนะอาจจะเล็กกว่าเดิมโดยก็พด้วยซ้ำโอเคนะครับเราก็ได้ทางเดินประมาณนี้เนาะคือเดินขึ้นมาปึ๊บเลี้ยวตรงนี้อ่าแล้วก็เลี้ยวเข้าไปทางนี้เผื่อในอนาคตเราอะไรเราสร้างอะไรตรงนี้ไงเออนะครับ ส่วนฟาร์มนะครับก็จะมีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็เป็นตรงนี้แล้วกันเนาะที่จริงเนี่ยมันมีประมาณ4ใช่ไหมมีอยู่4พืชผักนะครับอาจจะต้องไปหาพื้นที่สร้างอีกอันหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าตัวนี้จะสร้างเป็นข้าวแล้วกันนั่นจะเรามาเริ่มทําในส่วนของข้าวกันก่อนเลยนะครับน่าจะง่ายสุดจากนั้นผมก็ได้มาเริ่มทําฟาร์มนะครับมันก็คือฟาร์มปกติของเกมไมค้าไปแหละก็คือวางน้ําแล้วก็พรวนดินไปรอบๆประมาณ4ี่คูณสนะระหว่างทําฟาร์มอยู่ผมก็ได้แวะมาปลูกข้าวด้วยเลยนะครับมันจะได้แบบว่าไม่เป็นการเสรียเวลานะทำฟาร์มเสร็จจะได้มีข้าวที่มันโตแล้วแล้วก็มาปลูกต่อได้แล้วนอกจากฟาร์มข้าวเนี่ยผมก็ได้มาสร้างฟาร์มอื่นไป,ปรพร้อมๆกันเลยโอเคนะในตอนนี้เนี่ยผมก็ไ้าร,ร,จรมจปปแลวะณ60%นะ อีก40%เนี่ยก็จะเหลือเป็นการปลูกเนาะแล้วก็ทำรั้วนะครับแล้วก็ทำตรงนั้นด้วยนะทางเดินตรงนั้นแหละแต่ว่าเราจะต้องรอให้ข้าวโตก่อนนะงั้นเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของอันนี้ก่อนดีกว่านะก็คือตกแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรั้วหรือว่าตามทางเดินต่างๆซึ่งรั้วเนี่ยผมก็จะใช้ใบไม้นะครับเหมือนเดิมที่เคยสร้างมาแต่ปัญหาเลยก็คือเราจะต้องมีเหล็กในการคราเชียนะครับซึ่งผมไม่มีเลยนะผมก็เลยคิดว่าจะใช้โฮนะครับในการเก็บใบไม้ไปก่อน ่ะแล้วก็ไหนเราก็เก็บลิลี่แพดมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะปูเป็นทางเดินตรงนี้เลยละกันนะจะได้ไม่ต้องเสียเวลากระโดดว่ายน้าอ่าโอเคนะครับเป็นทางเดินละและปลาหมึกนี่ก็ว่ายจังเลยฮะเดี๋ยวดิผมทํากล่องเก็บของเพิ่มก่อนดิซู้ว่าตอนนี้เนี่ยของเริ่มจะเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องทําห้องเก็บของเร็วๆนี้แล้วละ่ะจากนั้นเนี่ยผมก็ได้คราบโฮมาเป็นจํานวนมากนะครับแล้วก็เดินทางไปตัดใบไม้โดยผมเนี่ยก็ไม่รู้ตัวเลยนะครับว่าโฮเนี่ยมันตัดใบไม้ไม่ได้อะไม่ได้เหรอ ก็ผมนึกว่าได้นะเนี่ยเอากลับดีรออะไรโอ้โหเสียดายเลยทั้งนั้นอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมมาสำรวจเรือด้วยเลยแล้วกันนะมันอาจจะมีเหล็กให้เรานะซึ่งจะได้มาคราฟเชียนะครับขุดใบไม้ได้โอมีเหล็กเยอะเลยเนะี่ยมีเพชรให้เราด้วยครับเม็ดหนึ่งเพชรเม็ดแรกเลยได้ได้จากเรือปลางตรงนี้มีแผนที่ด้วยนะครับแล้วเราจะไปกันเลยดีไหมเเอา้เอาอะไรมันให้ผมเขียนอะไรวะ อย่างงงเลยคืออะไรอะนี่เดี๋ยวผมโชว์สกิลขั้นเทพนะครับในการหาแผนที่เอ้ยหากล่องสมบัติแต่นั้นมันดูยังไงแล้ววะนี่บริเวณนั้นตานี้ต้องมีสมบัติอย่างแน่นอนยินดีด้วยครับคุณเพิ่งเสียเวลาในการทำมาหากินไปมากกว่า20วินาทีหรือมันคือตรงนี้วะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สุดยอดครับเยี่ยมเยี่ยมสุดไปเลยว้าว อย่างน้อยนะครับตอนนี้เราก็ได้เหล็กมาในจํานวนที่เยอะพอสมควรเลยซึ่งผมเดี๋ยวจะมาคับเป็นเชียนะเราจะได้ตัดต้นไม้กันได้นะครับตัดใบไม้สิเออเราก็ได้ใบไม้มันทั้งหมดประมาณประมาณนี้นะครับกี่สแต็กวะเนี่ยเก้าสแต็กไหมซึ่งผมว่าน่าจะพออยู่เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับถ้าไม่พอ,อยังไงเราก็กลับมาตัดอีกรอบหนึ่งไปงั้นเดี๋ยวเราไปสร้างรั้วกันแป๊บหนึ่ง มันก็ได้ออกมาเป็นลักษณะอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเอาตรงๆไหมผมว่าแม่งแอบ,บดูลกอะเพราะว่าพอมันเข้ากับป่านะครับมันทําให้ดูเหมือนว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้สร้างขึ้นมานะเหมือนเป็นเป็นลกๆมากกว่าต่อไปนะครับก็จะเป็นการตกแต่งกันดีกว่านะตอนนี้ค่อนข้างที่จะดูโล่งเกินไปนะครับเราเนี่ยก็จะมาทําการปลูกดอกมงดอกไม้ต้นพงต้นไผ่ครับแล้วทํามงทําไมผมต้องพูดแบบนงแบบนี้ด้วยนะครับนะไม่เข้าใจ ซึ่งระหว่างในผมเนี่ยทำาการเก็บดอกไม้นะครับที่ไบโอมเปล่าฟาเวอร์ฟอรเรสเนี่ยผมก็ได้เจอเข้ากับไบโอมเชอร์รี่บอสซัมด้วยนะผมก็เลยได้ไปเก็บแซปปิ้งของต้นไม้มันมาเอ <c oughs> โอ้ยใครนินทาวะโอเคมาในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ตกแต่งทางเดินแบบว่าเต็มไปด้วยดอกไม้แล้วก็ก้านไผ่แล้วนะครับ <c oughs> ต่อไปเนี่ยคือผมที่อยากทำจริงๆเลยก็คือ,อตรงนั้นแหละ ตรงทางเดินที่มันเป็นทางขึ้นมาตรงเนี้ยซึ่งบล็อกที่ผมจะใช้เนี่ยมันจะต้องเป็นมัดบิ๊กนะครับเราก็จะต้องมารอข้าวโ,โตโใช่ไหมซึ่งผมว่ามันต้องใช้เวลานานอย่างแน่นอนครับใช้เวลานานจนเกินไปนะผมเนี่ยก็เลยคิดว่าจอดเดินทางตามหาหมู่บ้านใหม่แม่งเลยนะเราก็จะไปขโมยพวกไอเฮเบลอ่ะล้วก็เอามาคราเป็นวีดแล้วก็ทําได้นดั่นเองตอนนี้ผมได้ไปหาไบโอมเชอร์รี่บอสซัมเนี่ยผมจําได้ว่าแถวนั้นเนี่ยม,มีหมู่บ้านนะครับผมมองไปเห็นแต่ว่าก็ยังไม่ได้ไปสารวจทีนะผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะต้องเป็นหมูบ่บ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวเดินทางไปที่หมู่บ้านตรงนั้นแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะสปีดคอยให้ดูนะไปครับโก้ให้หมดมีเท่าไหร่เราขอหมดเหมือนจะหมดแล้วนะครับมีแค่69วันเองซึ่งผมคิดว่าแม่งไม่น่าเพียงพอหรอกแต่ก่อนกลับเนี่ยหมู่บ้านที่ผมเห็นแมวอยู่ประมาณ2-3ตัวนะซึ่งผมอยากได้มากนี่งไงตัวหนึ่งแล้วเหมือนจะมีตัวสีส้มด้วยนะครับนี่งไงตัวสีส้มโอเค ข้างหน้าเนี่ยมีบ่อน,น้พาพอดีผมว่าผมขอแมวกลับบ้านด้วยเลยดีวยกว่าคนปกติเนี่ยเขาก็จะค่อยๆเทแมวใช่ไหมแต่ไม่ผมเปิดหมด aggressive นี่ดูปึ๊บโอ้โหตัวเดียวแลวคือเก็บมาตั้งนานนี่ครับอีกตัวหนึง่งผมเข้าหมด aggressive เทแบบบนหดนี่ยได้ละผมรู้สึกว่าจะมี3สีอีกตัวหนึ่งนะไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะปล่อยเขาไปแล้วกันนะครับให้เขาไปมีชีวิตที่ดีดีกว่า คือตอนนี้ผมหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะโอเคงั้นก็เดินทางกลับบ้าน holy shit หลังจากที่ผมเนี่ยได้เฮเบลมาแล้วนะผมก็จะเอามา คาบไปกลายเป็นวีตก่อนนะแต่แล้วเนี่ยก็จะนำมาคาบเป็นหมัดบิกต่อครับเอาแค่น,นี้ก่อนนะแม่งแอบ,บเปืองอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเสียดายข้าวอ่ะเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับถ้าไม่พอเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาคาบเพิ่มก็ได้โขผมว่าแม่งไม่น่าพอวะ่ะดูข้างล่างดิเพราะว่าถ้าผมจะปูสุดเนี่ยมันแน่นอนว่าแม่งไม่พออยู่แล้วนะครับงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวปูหลอกๆไปก่อนนะเอาแบบยังไม่ต้องปูด้านล่างสุดอะปูแค่ถึงประมาณตรงนี้ก็อพอครับเดี๋ยวลองมาดูก่อนว่ามันจะออกมาเป็นยังไงจากนั้นนะครับผม็มาเรารรเรเรงนขอจจส ผมว่านะมันก็ไม่ได้ออกมาดูแย่ขนาดนั้นนะครับเพราะมันก็มืดด้วยนะครับมันต้องลงมาได้นะ้ำจริงจริง,รงถึงจะเห็นว่ามันลอยอยู่นะถ้าดูเผินๆจากด้านหน้าเนี่ยก็ดูไม่ออกหรอกก็ถือว่าดูดีกว่าปล่อยให้มันเป็นเนินแบบเร่ๆเนะอ๋อแล้วผมเนี่ยก็ได้มาทําทางขึ้นให้มันดีๆด,ด้วยนะโดยการเอาสลับวางจะได้ขึ้นแบบว่าสมุดได้มากขึ้นนั่นเองอ่าต่อไปนะครับเดี๋ยวสิ่งสุดท้ายที่เราจะทํากันใน ep เนี้ยเนื่องด้วยเราทําฟาร์มเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็อาจจะต้องมีนะครับห้องเอาไว้เก็บพวกพืชผักผลผลิต ซึ่งก็น่าจะเป็นบริเวณตรงนี้เลยนะครับก็จะต้องถางป่ากันอีกแล้วนะแต่ก็คงไม่ได้สร้างใหญ่อะไรขนาดนั้นงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปถางป่ากันอีกรอบหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา Five minutes later ผมก็ไม่ได้กะทําใหญ่มากนะครับก็เคลียร์แค่นิดเดียวนะครับแค่ประมาณนี้เองเพราะว่าผมก็ขี้เกียจไปดีไซน์ด้วยนะครับที่จริงก็คิดว่าน่าใช้แบบเก่าในโลกร้อยวันก่อนนะครับห้องเก็บของแบบกากาก,าก,ากเลยต่อไปนะครับมันก็คือความสวยนะครับเพราะว่าตอนที่ผมทําการอัดคลิปอยู่เนี่ย ตอนนี้เนี่ยไม้ของผมมันหลุดนะครับหมายถึงว่าสายเสียบไม้มันหลุดทําให้เสียงภาคของผมเนี่ยไม่เข้าเลยนะครับผมก็เลยจะต้องมานั่งภาคทีหลังนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็เป็นตอนที่ผมจะไปสร้างห้องเก็บของเนาะผมก็ได้เดินทางไปที่ป่าชายเลนนะครัวป่ากงกลางใกล้บ้านนะเพื่อที่ไปเก็บไม้กงกลางมา พอตัดเสร็จเนี่ยผมก็เดินทางกลับมาที่บ้านแล้วก็มาเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะที่แถวบ้านของผมเนี่ยมีอยู่แล้วพอเตรียมทุกอย่างครบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็ได้มาเริ่มสร้างห้องเก็บของกันเลยมันก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยนะครับจากเอาชีวิตรอดหน0้อยวัน e ีพีก่อนก็ไปดิกตัวเลือกเป็น1ช้อยนะครับสมมติดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยถ้าอยากมไดูคลิปเก่าๆก็อย่าลืมเทย้อนกลับไปดูกันได้นั่นเองนะครับขอบคุณมากเลยโอเคตอนนี้เนี่ยผมก็ได้สร้างที่เก็บพืชผักผลผลิตเสร็จเป็นที่เรียยบบบร้้ออแแลววนนนะะคัมก็าาจจดดู่ิิึง ซอกมาจากไอ้ร้อยวันที่แล้วเลยนะครับซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ยืนกลับไปดูด้วยนะไอ้ร้อยวันวันบล็อกอะซึ่งนแต่ละกล่องก็จะเป็นเกี่ยวกับเก,ก็บทุกอย่างตรงนี้คือจะเก,ก็บทุกอย่างเกี่ยวกับพืชแบบว่าธรรมชาติเลยนะครับเรียกว่าอะไรอะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแซปปิ้งนะครับ่าดอกไม้อันนี้ใบไม้นะตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเมล็ดพืชพันธุ์ต่างๆนั่นเองนี่ก็จะเป็นอาหารประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่ทำทางเดินเรียบร้อยนะครับสวยงามซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าจะเสร็จครบล้วนะครับ อ่ะก้าสิบก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วกันเหลือปลูกฟาร์มไอแครอทให้เต็มนะตอนนี้เนี่ยฟาร์มอื่นก็เต็มแปลงเปน็นหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เหลือให้ต้นซากุระตรงนี้โตซึ่งผมเนี่ยไม่มีโบนเมลนะครับอ่าที่จริงมีแหละเออขี้เกียจอ่ะไปเอามาก็ได้อ่เาเดี๋ยวจะหาว่าขี้เกียจเกินอีกอ่าโอเคได้นะครับต้นเชอร์รี่บอสซัมงั้นในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะตีเป็นเสร็จทุกอย่างครบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็แล้วกันนะ ส่วนฟาร์มแคโรเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาปลูกต่อหลังไหมให้มันเสร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไปตกแต่งเล็กๆน้อยๆด้วยตามทางเดินต่างๆก็แหละโอเคดังนั้นในคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้จนจบเลยถ้ายังไม่ได้กดไลค์หรือว่ากดติดตามเนี่ยก็ช่วยก,กดหนึ่งครั้งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วนะครับแล้วยังไม่ดูคลิปเก่าๆเนี่ยก็สามารถที่ย้อนกลับไปดูได้นะครับก็มีเอาชีวิตรอดร้อยวันนะแล้วก็ม่คลิปหน้า สวัสดีครับ